ฮัลโหล ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะจ๊ะ เราก็ กำลังจะขึ้น เราจอดรถชั้นใต้ ดิสนีย์ เฮ้เฮ้เฮ้ ตอนนี้นะคะเราเจอแล้วหนึ่งสาวนะคะพี่ริก
มาแล้วมาแล้วไม่ได้เจอกันนานมาก
เฮ้ยแล้วนี่ใครคะ
น้องเมย์น้องเมย์นะคะ
อันยองค่ะเมคุมิ
มาลงทะเบียนคิดถึงมากฮัลโหล
คิดถึงมากอุ๊ย มีความแซ่บมีความผอมลงเอาจะ
แซ่บ มาเข้างานเข้างาน
โอเคเข้างานเดี๋ยวมานะ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งอยู่ในงานแล้วนะจ๊ะ ซึ่งเดี๋ยวเรารอเต้ยอะไรนะจรินพร
เต้ยพงศกรไม่ใช่หรอเป็นนักร้อง
ไม่เล่นมุกอ่ะ
อันนี้เล่นมุกใช่ไหมหรือยังไงหรือว่าไม่รู้
เต้ยจรินพร
อ๋อ
ครับโอ้น่าสงสารรออยู่ข้างนอก งอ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 
เซลนะครับ เราจะมีสาวๆ Ustar นะครับคอยเสิร์ฟ
ได้ยินเสียงกรี๊ดไหม โอ้น่ารัก น่ารักไหมน่ารักไหมกดหัวใจกดหัวใจ มาเจอค่ะ จือป่าค่ะ กับนุกค่ะ ไอดอลค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่หน้างานแล้ว ฮัลโหล ตอนนี้นะคะ เราก็มากิน ซูชิ อันนี้ร้านอะไรพี่ลี
ร้านอะไรวะอันนี้ร้านอะไรอ่ะ
ฮิโรกุซูชิจ้ะ
ฮิโรโกะ
นี่ร้านเฮโรคุซูชิ
ฮิโรคุซูชินะฮะ
ใช่
มีเรา
เสียงงานถึงนี่เลยเหรอสุดยอดมินนี่เม้าส์อ่ะ
ป้า มีพี่ริกนะคะผม คนหิว 2017 เธอเบอร์นี้ มีหมดทุกอย่างเลยมั้งนี่ ลิปรุ่นไหนที่พี่ลิกรีวิวนะรุ่นนี้ปะ
รุ่นใช่
รุ่นนี้พี่ลิกรีวิวแล้ว เบอร์2เนาะเดี๋ยวจะไปทาตาม กรุบกรอบ
ร้านอะไรวะ
กรุบกรอบ โอเคค่ะตอนนี้นะคะทุกอย่างก็ราบเรียบเป็นหน้ากองนะเป็นหน้ากองมากๆยังมีนะครับคนที่ยังกินไม่เลิก
กินน้ำซุปอร่อยมากเลยอ่ะ
กินน้ำซุป ทุกอย่างหมดแล้วหมดแล้ว แต่จริงๆเราสามารถเลือกได้อีกแต่พอแล้วนี่สายบล็อกเกอร์ของจริงนะครับกินไปต้องถือโทรศัพท์ไปด้วย
ไม่ใช่อะไรสุ่มรางวัลอยู่
สุ่มรางวัลแฟนเพจนะ ถ่าย IG รัวๆส่องสาวๆโคเรียสไตล์ ใช่ปะ
ใช้ที่ไหน
นี่ใช่ที่ไหนล่ะเมื่อคืนยังเห็นดูอยู่เลยฝาก IG ด้วยค่ะIG อะไรเนียนเนียน
จี Hor Oppa Style ครับ
เนียนเนียน คือเรื่องอื่นไม่ตอบนะครับแต่พอบอกว่าฝาก IG ด้วย IG อะไรนะ
Hor Oppa Style ครับ
เพราะว่าช่วงนี้ถ่าย IG บ่อยมากนะและนี่ก็ IG ดิฉันนะฮะโอ้โหเนียนๆขายของกันหนักมากอันนี้ก็ พี่ลิกนะครับทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว
อืม
ฮัลโหลตอนนี้นะคะเราก็จะให้พี่ลิกลาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะส่งพี่ลิกมีการเตะขากางเกงกันเกิดขึ้น
ฮัลโหล อุ้ย
โอเคไว้เจอกันใหม่นะคะ
เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
แขกรับเชิญพิเศษในค่าตัวแพงนะคะใน vlog ของเราเนี่ยได้เห็นนะ
แหมไม่ได้เจอนานคิดถึงตัดด้วยนะคะคลิปเนี้ย
โอเค
<laughs> ไม่ใช่ไม่ตัดนะคะ
อีกพักใหญ่ๆนะคะทุกคนจะได้เห็นโอเคบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะไปไหนกันต่อฮะ
เราก็จะไปดูหนัง
เรื่อง
Transformer
Transformer ต่อนะคะเพราะว่าคลายเครียดจากการกินเมื่อกี้นะเครียดมากกินของมันของทอด
การยืนรอ
อ๋อยืนรอเครียดใช่ไหม
<coughs> งานอีเวนต์
นางไม่เคยมา โอเค เดี๋ยวเราจะไปหา รอบตั๋วหนังดูหนังกันก่อนนะจ๊ะ ไปแล้ว ความเข็นรถนะครับ ความเข็นรถ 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 โอเคนะคะ สรุปคือ โอเค สรุปก็คือเราไม่ได้ดูหนังกันที่เซ็นทรัลเวิลด์นะ เพราะว่า รอบไม่มี